โอเคนะกลับมาสำหรับ teamgaderlight นะวันนี้เราจะมาเล่นโอ้ Minecraft กันนะ อันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟของ คน
ไม่ต้องบอกว่าของใครเหอะ
ของคนนะ
ไว้แลก
ของคนนะเซิร์ฟของคน
คนมันควาย
ถ้าถ้าคุณดู texture pack คุณก็รู้แล้วนะฮะ แล้วก็ความ lag ในเซิร์ฟนี้
ปรับแมป เอ พี เอส เลยดีกว่า โอ้ยลื่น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 มั้งโอ้ยยังกระตุกอยู่เลยอีนี่นี่
นะฮะ เออกระตุกจริง ดูจาก texture pack ก็คงรู้กันแล้วนะฮะ
กระตุกแท้
แล้วดูจากคนเล่นนี่ก็น่าจะรู้กันแล้วนะ ไปแล้ว
เปลี่ยน texture pack ดีกว่า
ผมก็ว่าผมจะเปลี่ยนนะ นี่เปลี่ยนไป texture pack คนโบสกัน
อ่ะเราไปลงถ้ำกัน
นะ
คลิกซ้ำอีกทีจะเปลี่ยน
ใช่เลย
ไปลงถ้ำในห้องรับปันเนี่ย
นะฮะอ่างั้นเราบอกกันเลยนะ นี่ก็เป็นเซิร์ฟของ พี่แดกโคนะ
แจ็คเกิลนะฮะ
โอ้โหหัวเราะแม่งเหมือนเจเดะเลย
มาแล้วไม่ได้หัวเราะ บอกให้
นะฮะเราก็มีห้องลับไว้ป้องกันนะ
เฮ้ย เลย
นี่เทแลกนะเซิร์ฟนี้เทลาวาได้ก็ดี
เทได้
ก็ดีครับ ปรับไปนะฮะ
เซิร์ฟอื่นเทไม่ได้
เซิร์ฟเอ็มเทได้ครับ
เทบางเซิร์ฟอะเทไม่ได้
นี่เราอยู่ที่ชั้นที
เออ ไปห้องลับ ไปห้องลับ่ปัน
วาย สิบเอ็ด
นี่มาทางนี้
นะฮะ
นี่
อ๋อเจอแล้ว
ทางนี้
เราอยู่ วาย สิบเอ็ดนะ
ทางนี้ตรงนี้มันจะมีบ่อลาวา แล้วก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโดดไปก็เจอมั้งยังยังไม่ถึง
แหลกละ
แล้วก็เจอบ่อลาวา
กระตุกลา
ก็ เดินไปแล้วมันตกนะ
เจอแล้วเฮ้ยเพชร
เขาเจอ
อ๋อ
น่ะ ของเถื่อนน่ะ
ว่าแล้ว ของเถื่อน
เอ้ยเขาลืมเอาท็อตมาแย่ละ
เอาทัดมายี่สิบเอ็ดอันเองอะ
แบ่งกัน
เฮ้ยเจอ redstone
ตรงข้างหน้ามันมีอาบาดอนไม้
เอ้ยเจอ redstone จริงๆอะเอ้าไม่ใช่ไม่จริงของปลอมอีกแล้ว
ตอนแรกเขาก็เจอ แล้วมันก็หายไป ข้างหน้านี้มีอาอาบาดอนไม้
อยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะ
อาบาไม้
มันมีรูเหรอ
เอ้ยผิดทางเขาเดินมามั่วๆเจอ แหลก
เอ๋ย
โอเค
ในรูนั้นมีอะไรอะ
พันหน่อยนะอ่านี่ไงอาบาดอนไม้
น่าลงไปดูจริง
หมอสโตนของปลอม เฮ้ย ท้องของปลอม
น่าเบื่อเซิร์ฟพี่แท็กตรงนี้นะฮะ บอกเลยให้รีบๆแค่นะฮะ
นี่มามานี่มาทางนี้
โอ้อาบาดอน โอ้โอ้แหลก
อุ้ยโทษโทษโทษ
เอารางรถไฟไปด้วยไหมฮะ เผื่อสร้าง
ไม่ต้อง
รถไฟอะไรอย่างงี้เอาไปด้วยดีกว่าไปไปไป
เขาเอาที่ขุดหินมานะเนี่ย
ผมก็เอาที่ขุดหินมาเดียวเอง
ตัดไม้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ใช้มือทุบเอาที
เขามีขวาน
ผมมีไม้อยู่ในตัวหรือเปล่า มีอยู่หกอัน มาช่วยกันตัดรางหน่อยครับ รางรถไฟ
ไม่ ตัดใยดิ ตัดใย เขาต้องการใยใยมุม
ผมต้องการรางรถไฟ
ลงถ้ำอ่ะ เจอเจอแต่โคอ่ะ ไม่เจอ ไม่เจอนั่นเลย
ไอ้พวกเพชร
เจอเหล็กนิดเดียว เหล็กยี่สิบเอ็ดอันอ่ะ
ถ้าเจอเพชรนี่ทำไงอะ
โคตรน้อย เขาเอา pickaxe มา pickaxe หินมาเฉยๆ ไม่เอาไม้มา
ใช่นั่นสิ
เขาไม่ค่อยใช้ เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยใช้
โอ้ เจอเลวิน
ก็เลวินที่มันมีคนเจอแล้ว
ใช่แล้ว
ไม่ใช่เขานะ เขามามันก็เป็นอย่างนี้แล้ว
จะหารางรถไฟอะ
ก่อนหน้านี้ โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องจริงนี่
อะไรเหรอ โอ้เจอห้องกว้าง
เพชรตึมเบย จริงอะ
อ่าฮะ
ไปทางไหนเนี่ย
ทีพีมา
มีมีท็อตยัง
เอ้ยทีพีไม่ได้ลืมไป
มีท็อตยัง
มีมีท็อตอยู่ยี่สิบเอ็ดอัน อันนึงเขาจะ
ฮะ
อ่าฮะ มีท็อตอยู่ยี่สิบเอ็ดอัน อัน
ไม่มีโคเลย
ตอนนี้เขากำลังจะมาขุดรางรถไฟอย่างเดียวอ่ะ มาเพื่อขุดรางรถไฟ
เอาขุดรางไปทำไม
เผื่อเอาไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์ได้บ้าง
ขุดรางไปทำไม เขาไม่คิดจะสร้างรางแบบในสมัยใน
เอสซีโอ
เอส ซี โอ
เราจะทำอย่างนั้น
ฮะ
ผมเจอแต่โคอะ
เอ้ย เหมือนเจอเพชรของจริง แต่ก็มันก็ไม่ใช่
ก็แปลว่ามันเป็นของปลอมไง ขุดโคไปแค่นิดเดียวได้ป่ะ
ไม่ อ๋อ ของปลอม
ขุดโคไปแค่นิดเดียวได้ป่ะ
โอเค
เดี๋ยวที่ขุดพัง
ขุดไปเลย ขุดไปเยอะๆเลย
ที่ขุดมันจะพัง
ถึงบ้านเราจะจะรวยโคแล้ว
นะ
คลิกทีหนึ่งนี่ก็แหลกเหลือเกิน เหลือเกิน กว่าบล็อกมันจะวาง แล้วก็มีเสียง
โอ้เจอแล้วรางรถไฟ
ห้องกว้างหน่อยวะ
ผมผ่านมาตั้งนานแล้ว
เขาขึ้นจากน้ำมาแล้ว
เออ ตอนนี้มีรางรถไฟอยู่ยี่สิบสามสองอันแล้ว
เฮ้ย ทอตามพื้น แหม่น่าเก็บจริง
นาโดจริง เอ้ย รู้สึกว่าข้างบนจะมีลาวา อันตราย
เขาเจอ spawner ที่โดนรื้อ แล้วโดนทุบ spawn ไปเรียบร้อย เขาบอกห้ามใช้ประโยชน์จาก spawner
อ่ะถ้างั้นก็ห้ามทำ
spawner ฟาร์ม spawner เอ้ยเล็กเล็กเล็กใช่ป่าวะจริงป่ะ
ถ้าทำจะเป็นยังไงอะ
ของปลอมก็โดนโดนดึงกระทงมาอันหนึ่ง อันเดียวมั้ง
แล้วพี่แท็กจะรู้ได้ไงอะ
ไม่รู้
อยากรู้จัง
ก็มี staff มาสำรวจเรื่อยๆ สวัสดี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 ใครวะ
จะทำรางรถไฟได้ปะเอ้ยเจอโบ๊ทอยู่ใกล้ๆอ่ะ นี่ไง
หรอ
นี่ไงโบ๊ทหันหลังมาดิ
อ่าเจอแล้ว
โอ้ยเจอรางรถไฟ โอ้ไม่ช่วยรางรถไฟเลย
โทษโทษโทษ
ที่กูจะพังเลย
ตัดไม้ emerald สีตาถา emerald กล้องที่เขาโดไปแล้ว เจอสปอน spider แถวนี้นะ
เอ้ย เจออะไรอะ ของปลอมเอ้ยเจอเค ก็ไม่ใช่เค
ของปลอม
โอเคของปลอมยังมีจะมีมาหลอกนะ
มีเขาเจอแล้ว
ที่กูจะพังแล้วอ่ะ
เอาที่ขุดหินเขาไป
มีรางรถไฟหกสิบสี่อันกับอีกเก้าอัน
เอาไว้ทำไมเขาไม่ ถ้าใช้ค่อยขุดเลย
เขาจะเอามาสำรองไว้ก่อน
เออเออ มันเกิดอะไรขึ้น
ว่าแต่จะมีดาบไว้ทำไมเนี่ยไม่ได้เจอมอนเลย
ก็ก่อนหน้านี้มันเจอ เขาเอาถังมาหนึ่งไม่รู้มันทำอะไรถังเปล่าๆนะ
อ๋อเขาไม่ได้เอามา เป็นไรปะถัง
อะไร
อ๋อไม่มีอะไรเลยตรงนี้
ชั้นบนเหมือนไม่มีอะไรนะน่าสำรวจจริง
อลาดินปมาดินอุปการะบุตร โอ้เจอถัง
ลาลาลา
แลบ
ลาลาลาแล้ว
ไม่ต้องถามนะแล้วบ่นอะไร
โอ้ไม่มีอะไรเลย ขึ้นมาตัดไม้ เอาชีวิตรอดในเหมือง <laughs> คิดจะลงคลิปแบบนั้นอยู่เปล่า
ไม่
ลงไปเถอะ เอาแค่ pickaxe ไม้มาชีวิตรอด
เราก็เคยทำแล้ว
เจอ abandoned mine ต้องอยู่ใน abandoned mine
เขาเขาก็เคย ห้ามสร้าง creeper tower หรือเครื่องปั๊ม item จาก monster
เห็นป่ะ
ไม่เห็นไม่ได้มอง
เอาบอส
อ๋อ
เอ้ยท่านข้างล่างนี้ต้องลงไปลำแปะ
เอ อ มัน มาดา รางรถไฟมีเยอะจุง
แหลก แหลกแหลก
ทำไมอาบาดอนนี่มันเล็กจัง
เอ้ยเอ้ยเล็ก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 อ่ะทุบ ได้หิน อ่ะเล็ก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 
อ่ะทุบได้หิน
ทุบได้หิน เอ้ยได้เหล็กก้อนหนึ่ง
เอา
เย้ ของจริงของจริงของจริง ทุบเหล็กเหล็กเหล็ก
บอสบอสเปิดเซิร์ฟแบบ no ไอ พี ดิ
ไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ครับ
ถามจากวัดยัง
เขาพิมพ์คำว่าโยงยีเป็นนะ พิมพ์เป็น
ถามจากวัดยังไง
ไม่ต้องถามเขาก็รู้
ไม่ใช่ถามว่ามันสะกดยังไง
เพราะอะไร อะไรโยงยีเหรอ
อ่าฮะ
เป็นอยู่แล้ว
ก็ทำสิครับ โอ้
ไม่
ถ้าตับคลิปไปคลิปที่สองเลยนะ
เขาไม่รู้รหัส